สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้สาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า สาวน้อยก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่านะจ๊ะเนาะเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเฮามาส่องเบิ่งเห็ดดำนะจ๊ะเนาะอันนี้ขึ้นราจ้ะบ่เอานะจ๊ะเนาะเห็ดดำหรือเห็ดนี่นะจ๊ะเนาะ tratsvamp โอ้ยยุงกำลังออกงามๆจ้ะทุกคนจ๋ามากมายเสียเหลือเกินเลยเนาะจ๊ะเนาะ บางดอกก็เพิ่นก็ได้น้ำหลายเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ากะเริ่มขึ้นราเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะงามๆจ้าทุกคน งามจ้า นั่น ช่วงนี้ก็มืดเร็วแล้วนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากะช่วงนี้ก็หน้าหนาวกำลังที่มานะจ๊ะเนาะเห็ด หนาวกำลังจะมานะจ๊ะเนาะก็รีบฟ้าวเก็บนะจ๊ะเนาะรีบเก็บจ้ะทุกคนจ๋าก่อนจะมืดนะจ๊ะเนาะมื้อนี้สาวละน้อยลุยป่าคนเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าลุยคนเดียวนะจ๊ะเนาะคอนวอย ไปทำงานนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋ากะช่วงนี้สาวละน้อยบ่มีงานเฮ็ดนะจ๊ะเนาะเป็นคนว่างงานจ้ะก็เลยพาเจ้าของมาเลาะเบิ่งเห็ดนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า งามๆจ้ะ งามจ้า โอ้โหเริ่มมืดแล้วจ้ะ ว้าว อลังการมากเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยกองก้นเก็บเห็ดอีกแล้วยายฉิม ว้าว งดงาม ทุกคนจ๋า เบิ่งจุนี่เนาะจ้ะเนาะ ขายาวๆ จ้ะพี่น้อง อวบๆ จ้ะนะ ขออนุญาตไปตัดขาอยู่เฮียนเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า เฮามาตัดขาตรงนี้บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า เพราะว่าเริ่มมืดแล้วเนาะจ้ะ เสียงรถวุ่นวุ่นวุ่นเนาะจ้ะเนาะ สาวหล้าน้อยเก็บข้างถนนจ้ะทุกคนจ๋า พุ้นนะ ว้าว ค่อยๆ เก็บเนาะจ้ะเนาะ เก็บเร็วไม่ได้นะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้เห็ดเบื่อกำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นแซมอยู่นำเห็ดที่ว่าเฮากำลังเก็บอยู่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮารวบๆ เอาทีละกำๆ บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อเอาเพิ่นขึ้นมานำแล้วมันอันตรายต่อชีวิตเฮาเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า เพราะว่าอันตรายมากเลยเนาะจ้ะเนาะ งามจ้า นี่อีกจุหนึ่ง โอ้ย เป็นดง เป็นดง <laughs> โอ้ย มันเขียว เป็นดง ว้าว จุนี่ นี่จ้ะทุกคนจ้า เวอร์วังอลังการ ปุ้ย มาซอยสาวเหลือหน่อยกรี๊ดเนี่ยจ้ะทุกคนจ้า มาซอยสาวเหลือหน่อยกรี๊ดกรี๊ดเนี่ยจ้ะเนาะ โอ้ย ใส่ล่ะ โอ้ ไก่เนาะจ้ะเนาะ อื้อหือ ยุงกะตอมปากจ้ะทุกคนจ้า ปาด มาซอยสาว จ้ะเนาะ โอ้ย เห็ดพี่น้องจ้า โพดโพ กับอีสายปลายเครเนี่ย ว้าว ยุง ว้าย เก็บจังซี่ตัดขาบ่ได้แล้วจ้ะทุกคนจ๋า ขออนุญาตบ่ตัดขาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ น้ำลาย น้ำลายฟงดงเลยจ้ะ ไปเนาะจ้ะเนาะ เก็บสองมือจ้ะ มืดแล้ว มืดแล้ว แดดเริ่มบดแล้วจ้ะพี่น้อง ฟ้าวเก็บก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มื้อวานพาไปดอกหนึ่งจ้ะ กำลังล้างดีๆ เนาะจ้ะเนาะ ขาวเห็ดเป็นแว่นโพโวออกมาเนาะจ้ะเนาะ คือเห็ดเบื่อจ้ะทุกคนจ้ะ ก็ดีเนาะจ้ะเนาะ ดวงดีมากเลยที่สาวเหลือน้อยเห็นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อังซั่นน่ะกินไปนำจ้ะ ไปฟื้นโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า ลงทีบลงแดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ เงยบ่ขึ้นแล้วจ้ะ เห็ดหลายโพด อุ้ย บาน เริ่มบานแล้วจ้ะทุกคนจ้า เขาเริ่มบานแล้วนะคะเนาะ บางช่วงบางตอน สาวเหลือน้อยกะขอโทษนะจ๊ะเนาะ เพราะว่ากล้องสั่นนะจ๊ะเนาะ มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็เก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า กะเก็บ นี่จ้า หาเห็ดดำ <coughs> หาเห็ด tras kantarell ก็ดีจังซี่เราจะหาเห็ดจังซี่เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ ไม่เหนื่อยเหมือนเฮาย่างหาเห็ดเหลืองนะจ๊ะเนาะ หาเห็ดเหลืองดวงดีจังได้พ้อนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ถ้าเราไม่รู้ที่เราก็ไม่เคย เราก็จะไม่พ้อมันเลยเนาะจ๊ะเนาะ บุ้ย พ้อว่าซั่นวะ ไปย่างจ้ะทุกคนจ๋า ย่างย่าง ทุกคนจ๋า โอ้ย ย่างเลาะขี้ตมตกขี้ตมเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า วางใดเนาะจ๊ะเนาะ โอ้ย หมดแฮงเลยจ้ะ นี่จ้ะ มุดป่า มุดต้นสนเอาเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า พุ้นนะ ค่อยๆ เก็บจ้ะทุกคน เขแน่เนาะจ๊ะเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์สาวเหลือน้อย ตั้งอยู่เทิงหญ้ามอดเนาะจ๊ะเนาะ บ่เป็นหยังจ้ะ นี่งามๆ จ้ะ ใบไม้บังอยู่ กล้องก็ไม่โฟกัสนะจ๊ะเนาะ เพราะเหนื่อย ไปจ้ะ ย่างๆ โอ้ย ตกขี้ตมจนว่าเมื่อย เห็นจุนี่แล้วนะจ๊ะเนาะ พี่น้องจ๋า พุ้นนะ เฮาก็จะเอาแต่ดอกที่ว่าเฮาเอาได้ไปเนาะจ๊ะเนาะ ดอกน้อยๆ เราจะไม่เอานะจ๊ะเนาะ จ้ะ โอ้ย เมื่อย ตกขี้ตมบางใดนะ บืนขึ้นเหยียบมันหัวสัก นี่เด้ เอาไว้ นี่เห็ดเผิ้ง ไม่เอา กลับบ้านเก่าแล้ว โอ้ย ยังน้อยอยู่จ้ะทุกคนจ้ะ ยังเป็นเบบี้เบบี้อยู่เนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ๋า เราก็จะไม่เอาดอกน้อยดอกเล็กไป เก็บไว้อาทิตย์หน้าเนาะจ้ะเนาะ อาทิตย์หน้าก็เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ ที่เฮาจ่งไว้เนาะจ้ะเนาะ ไปจ้ะ โอ้ ทุกคนจ๋า สาวเหลือน้อยย่างขึ้นมอมาเนาะจ้ะเนาะ มอเนาะจ้ะเนาะ พุ้นเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ป่างามซะเหลือเกินเลยจ้ะทุกคนจ๋า อากาศดีๆ นะจ๊ะเนาะ โอ้ย เมื่อยขี้ตะปวกปาก ขึ้นฮอดคอจ้ะทุกคนจ๋า บ่ขึ้นฮอดปากแล้วนะจ๊ะเนาะ งามมากเลยค่ะ ไปจ้ะ เก็บเห็ดพร้อมกันนะจ๊ะเนาะ ย่าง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 จ้ะทุกคนจ๋า นี่จ้ะ งามๆ จ้า โอ้ งามๆ ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ใส่มือยกกล้อง ขออนุญาตที่มีสั่นนะจ๊ะเนาะ พยายามสิบ่ให้กล้องสั่นจ้ะ งามจ้ะ ว้าว งดงามค่ะทุกคนค่ะ โอ้ อยากให้ไปเกิดอยู่เมืองไทยเด้ งามจ้ะ ต่อจ้ะ โอ้ย โอ้ย เย็นแล้ว เย็นแล้ว น้ำมูกไหลแล้วค่ะ นี่จ้า ว้าว โอ้ย ทุกคนจ้า อาปู จิตตะ จิตตะ โอ้ย จิตตะว่าซั่นว่า เบิ่งจ้ะ เบิ่ง อลังการจ้ะ อลังการ ทิตตะว่าซั่นว่า อุ้ย ภาษาสวีเดนนะจ๊ะเนาะ <laughs> ผสมภาษาลาวจ้ะทุกคนจ้า มื้อนี้บ่ได้เอาไมค์มานำนะจ๊ะเนาะ อุ้ย ก็เลยเป็นเสียงบ่ค่อยดังปานใดเนาะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ้า นี่จ้ะ งามจ้า ว้าว มีมีดไว้ทำไม ทำไมไม่ตัดสาวเหลือน้อย งามจ้ะ กรอบหลายจนว่าหักจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นกรอบหลายเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย เมื่อย เมื่อย ย่างพาสนมหลายละ หญ้ามอดหลายจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ย ขาด เพิ่นกรอบหลายจ้ะทุกคนจ๋า เพิ่นจะว่ากรอบ แหง่กันจนว่าบ่เกิดบ่ใหญ่จ้ะทุกคนจ๋า เพิ่นแหง่กันหลายเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นหลายหลาย เพิ่นเลยแหง่กันแล้ว บัดนี้เพิ่นก็บ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ไม่ยอมโตเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย เก็บเห็ด ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ เก็บเห็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ขาขาดขาหลุดจ้ะ หัวหลุดพร้อม งามจ้ะ สุดเอื้อม โอ้
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
โอ้ย เจอดงเห็ด เฮ็ดจั่งใด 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 ว้าย หลับตาลงก็จะเห็นแต่ดอกเห็ดแล้วเนาะ แลงนี่เนาะ เห็ดเบื่อก็มี นี่จ้ะเห็ดเบื่อ โพดโพ ว้าย ทุกคนจ้ะ งามๆ จ้า ม้าง ม้างป่า โอ้เจอจุนี่เข้าไปก็เต็มกระตาแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ยสาวเรือน่ะก็ไปบ้าขึ้นเนินขึ้นมอตั้งว่าโดนเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ย่างออกมาทางนี้เนาะจ้ะเนาะมันเป็นทางออกพอดีจ้ะทุกคนจ้ะ เก็บไปแต่พอลุกด้วย จกเข้าไปงูกัดนะแม่ โอ้ดงเห็ด เกิด ในน้ำพ่อมีตั้งหาก หัก โอ้ยจะมาต่อมีอย่างนักหนาเนาะ กัดจนว่าเจ็บไปหมดโปหมดแล้วหนาฉันเนี่ยยุงเนี่ย โอ้ย โผ มา ทางนี้ทางนี้ ยุง <laughs> ใต้ต้นสนเต็มเฮ็ดอากลากอยู่ โอ้ ทุกคนจ๋า ที่เดียวนะจ๊ะเนาะเต็มกระตาเห็ดพ้อล่อเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> โอ้โหโพดโพจ้ะทุกคนจ๋าโพดโพโพดโพ